คุณผู้ชมคะสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ TCEB มีปฏิทินข่าว MICE ที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมค่ะ TCEB ห่วงใยสุขภาพประชาชนชาวไทยนะคะ ขอแจ้งข่าวดีของคนรักการอ่าน กับงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ 48 ค่ะ ที่เดิมนั้นจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 มีนาคมถึง 5 เมษายน ที่ Impact เมืองทองธานีได้ยกเลิกไป เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโควิด-19 แต่ว่าล่าสุดค่ะ ทางสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย ร่วมด้วยพันธมิตรผู้จัดงานภาครัฐและเอกชน ได้ปรับเปลี่ยนเป็นการจัดงานแบบออนไลน์เป็นครั้งแรกค่ะ ภายใต้แนวคิดหนังสือดิ้นได้ไปออนไลน์ช็อปได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยมีสำนักพิมพ์สมาชิกไม่ต่ำกว่า 200 แห่งเข้าร่วม ระหว่างวันที่ 25 มีนาคมถึง 5 เมษายนนี้ ทาง www.thaibookfair.com นะคะ ที่ถูกพัฒนาเป็นช่องทางเข้าถึงเมืองหนังสือออนไลน์ขนาดใหญ่ ในรูปแบบ online book fair ค่ะ เมื่อคุณผู้ชมเข้าไปนะคะ จะพบกับแผนที่ 3 มิติ แล้วก็เลือกสถานที่ที่จะเข้าไปช้อปปิ้งหนังสือที่ต้องการได้ ทั้งจากเว็บไซต์หลัก และลิงก์ไปยังแพลตฟอร์มพันธมิตร ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee และ Thailand Best Buys ค่ะ ภายในเว็บไซต์มีร้านค้าจากสำนักพิมพ์ไม่ต่ำกว่า 200 ร้าน ที่นำเสนอหนังสือให้เลือกมากมายแบบไม่จำกัดจำนวนด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังพบกับกิจกรรมน่าสนใจที่สามารถรับชมผ่านเว็บไซต์ Facebook Page Book Thai และ YouTube Channel ของสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย พร้อมทั้งคลิปน่าสนใจจากสำนักพิมพ์ต่างๆ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ มีการจัดโปรโมชั่นพิเศษด้วยกับทุกสำนักพิมพ์ที่ร่วมรายการ คูปองส่วนลดจากแอปพลิเคชัน Lazada มูลค่าถึง 2 ล้านบาท คูปองส่วนลดจากแอปพลิเคชัน Shopee มูลค่า 200,000 บาท ส่วนการจัดส่ง สมาคมผู้จัดพิมพ์ก็ได้ร่วมกับ Kerry Express ในการมอบส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดวิธีการช็อป โปรโมชั่น และกิจกรรมดีๆ ได้ทาง Facebook Book Thai และ Line @BookThai ค่ะ โอ้โห เดี๋ยวนี้นะช็อปหนังสือได้ง่ายเลย
ใช่ค่ะ
งานนี้งานใหญ่นะคะ ใครที่ชอบนะคะ เรื่องของหนังสืออย่าลืมเข้าไปช้อปปิ้งกันได้ค่ะ
อ่านหนังสืออยู่บ้านก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่สามารถทำได้เหมือนกันตอนนี้
ใช่เลย ค่ะ